โดเชดาโดเชดาดอสาวอิดรเชดาอิสมินเดนส์เฮดตอปะตะักตอสาวอิดะตรปักอิสมิน ห้าพื้นทอฐานทอฐานทอสาวอิทฐฐานอิสมีนพรีเดสทอร์ ทอมอนโททอมอนโททอซาวิทมอนโทมีนแมนโดนดารนนนินอนเนรนอนเน No, it, no Đó đẹp. Đó đẹp. Đó sao ít nè nên Min No mang Đo đẹpo đẹp đo sao ít. เด็กมีนชายโตเต่ตาโตเต่ตาโตสาวอิตเต่ามีนเช,ชอร์ชนถอถุง ถอถุงถอซาวอิตถุงมีนแซกทอทหารทอทหารทอซาวอิตทหารมีนโซเย Tho thong Tho thong sao ít chờ Thong mìn vạc Nó no, nữ no. Nó no, nữ no. Nó no sao ít nữ Nu no min mouse Bò bay mái Bò bay mái Bò sao ít bờ bà. Bay mái min leaf Bò pha Bò pha Bò sao ít bờ ปลามีนฟิชพอพึ่งพอพึ่งพอสาวอิฐผพึ่งมีนบี Fo fa Fo fa Fo Sao it f Fa min Lid